ราคาแพะในปัจจุบัน มีราคาแบบไหน ราคาเท่าไหร่ วันนี้มารู้กันครับ สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ราคาแพะแกะในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างจะถูกหน่อยนะครับ เพราะว่าติดช่วงโควิด แล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาคือสายพันธุ์โอไมครอนนะครับ ก็ราคาแพะแกะก็จะราคาถูกลงกว่าเดิมนิดนึง แต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งราคาแพะแกะโดยเฉพาะแพะไซส์ขุนนะครับ ที่มีน้ำหนักประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัมนะครับ สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัม ราคาก็ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้า บาท อันนี้เป็นการชั่งกิโลนะครับ เป็นแพะไซส์ขุนชั่งกิโล แต่แพะที่รูปร่างสวยหน่อย ก็จะมีราคาอีกราคาหนึ่ง ต้องตกลงราคาพูดคุยกับพ่อค้าก่อนนะครับว่า แพะที่มีรูปร่างสวยๆนั้น จะซื้อกิโลกรัมละเท่าไหร่ ส่วนมากครับก็มีโอกาสซื้อกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพะปลดนะครับ แพะปลดก็คือแพะพิกลพิการ แพะชรา หรือแพะที่เราไม่ต้องการครับ เช่นแพะเป็นหมันเป็นต้นนะครับ ราคาเราก็สอบถามแม่ค้าพ่อค้ามาครับ เขาบอกว่ากิโลกรัมในปัจจุบันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ กิโลกรัมละประมาณ หกสิบ บาทถึง เจ็ดสิบ บาทครับ หกสิบ บาทถึง เจ็ดสิบ บาท อันนี้ก็ราคาที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ส่วนราคาจังหวัดอื่นนั้น เราก็ไม่ทราบนะครับ แล้วราคาแพะแกะก็จะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับสถานที่และจังหวัดด้วยนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือก็ราคาอีกราคาหนึ่ง ถ้าเป็นภาคใต้ก็ราคาอีกราคาหนึ่ง ส่วนภาคใต้ครับ ราคาจะค่อนข้างแพงกว่าภาคอื่นๆครับ เพราะว่าทางภาคใต้นิยมรับประทานเนื้อแพะ แล้วก็ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยนะครับ ก็วันนี้มาเล่าสู่ฟังครับ ถ้าเป็นแพะชำแหละครับชำแหละเนื้อ ชำแหละเนื้อก็ราคากิโลกรัมละประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าชำแหละเนื้อเรียบร้อยแล้วครับ กิโลกรัมละ สามร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ แจ้งราคาแพะแกะในวันนี้ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ